สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับพี่เติ้ลนะครับแล้วก็วันนี้นะฮะเรามีอยู่คลิปหนึ่งจำได้ไหมที่ว่าเราเอาแพแล้วงูมันดันเรือเราล่มอ่ะ
เรือคว่ำนะครับ เรือคว่ำนะครับแพคว่ำนะครับ
หงายท้องเลยเมื่อกี้
เฮ้ยเก็บของให้เรียบร้อยก่อนงบ100 บาทนี่เก็บของนี้ก่อนดูเช็คว่าอะไรหายไปเหมือนปลากระป๋องจะหายไปอันใช่ไหม
เอ้ยปลาป๋อง
ดำน้ำหาเฮ้ยเดี๋ยวครับพี่เติ้ลจะไปตามหาปลากระป๋องครับ
ทำให้ตอนนั้นอ่ะของเอาชีวิตรอดพี่เติ้ลอ่ะมันมีปลากระป๋องด้วยนะครับแต่วันนี้เราจะไปกู้มันคืนมานะครับเราจะใช้นี่แม่เหล็กของเรานะครับดูดปลากระป๋องออกมาก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเราจะสามารถหาปลากระป๋องเราเจอไหมนะครับมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ช่วงไหน
มันอยู่ช่วงนี้พี่
นั่นกูว่าแล้ว
นั่นไง
หายทั้งแม่เหล็กเลยตอนนี้ เฮ้ยเหมือนได้อะไรมาว่ะ
ได้อะไรมาครับ
เอ้าไม่ได้เหรอเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรอะแหลมๆอะ
โอ้โหอะไรอันนั้นคืออะไร
เป็นเหล็กพี่
ครั้งแรกเราก็เจอเลยครับน่าจะเป็นเหล็กออกใช่ไหมตอนเขาทำบ้านหรือเปล่าต่อเลยดีกว่า โอ้ย เบาอีกแล้วอะ ได้ไหม
ไม่ได้พี่
ไม่ได้อะไรนะครับนี่ดูไม่ได้อะไร ต่อไปก็จะโยนใหม่นะครับตะกี้แปลแว่นมาเพราะว่ามองในน้ำแล้วน้ำมันสะท้อนแสงครับเฮ้ยอะไรวะขี้โคลนเหรอ
ใช่พี่
โยนกลางๆไหม ว้าย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยบุ๋งบุ๋งวะพี่ทำไมอะเจอเหรอ
หนักหนักหนัก
หนักเลยเหรอพี่
หนัก
ใช่เหรอพี่
นี่หนักกว่าอันนี้หนักกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
กูได้โอ้
โอ้หนักเลยหนักเลยเนี่ยหนักเลยหนักเลยขี้โคลนหนักเลย
หนักเลย
เอาตรงหมายเราดีกว่าแถวนี้ใช่ไหม
ครับ
เฮ้ยฝุ่นอะไรอะอะไรอะ
เอ้ยอะไรตะกุยเปล่าพี่
อะไรอะ
หนักป่ะพี่
นี่หนักมันหนัก
เอ้ย
เนี่ยมันดำๆอ่ะมันแบบเหมือนมีอะไรอยู่อ่ะ
อะไรวะ อะไรพี่ เอาละครับพี่เติ้ลกำลังลงไปเองเลยนะครับผมตอนนี้
เอ้ยนี่เหมือนหนักๆใช่
ใช่พี่ไหน
เฮ้ยดำๆว่ะดำๆว่ะ
เฮ้ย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 ดำดำว่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอยู่มากี่ปีแล้วเนี่ย
เฮ้ยหม้อดำเลยว่ะ
มอดำเลย
เออ
ตอนนี้เราเจอหม้อนะใช่ไหมพี่
เจอหม้อเจอไฮเจอหม้อ คิดว่ามันจะได้เจอง่ายๆไปวะเนี่ยก็เราก็โยนหลายรอบแล้วนะก็ยังไม่เจอสักทีตรงนี้แน่ป่ะเนี่ย
ครับ แน่พี่เนี่ยพี่ล่วงตรงนี้เลยเนี่ย
คือเราได้แต่แบบพวกอุปกรณ์ก่อสร้างเนี่ยเป็นตัวพุกเนาะยิงสายไฟแล้วก็พวกตัวเชื่อม
เชื่อม
มีกำมังอันนึงโยนอันสุดท้ายละเราอาจจะไปซื้อไอ้ถังออกซิเจนแล้วก็ดำลงไปหานะครับปลากระป๋องเรา
โอเค ปึ๊บ
เฮ้ยใช่ตรงนี้ไหม
ใช่ เนี่ยตรงประมาณนี้แหละพี่
แต่มันเหมือนจะแบบมีอะไรวะ
ไหนพี่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแดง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 
เฮ้ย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 
แดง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  เฮ้ย
เฮ้ย
เจอว่ะ
ปลากระป๋อง
เฮ้ยเจอว่ะเฮ้ยเฮ้ยสุดยอดเลยว่ะเฮ้ยประสบผลสำเร็จนะครับเราอย่างน้อยเราก็เจอปลากระป๋องของเราคืนเอาละครับเจอปลากระป๋อง สุดยอด เรามีของกินตอนเที่ยงต้น
ผัดปลากระป๋อง
เนี่ยดำๆเลยอะดำเลยตามติดเนี่ยดำเลย
อายุป่ะเนี่ย
ไม่หมด แต่เหม็นโคลนว่ะ
ก็ประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วพี่
ก็สรุปนะครับวันนี้นะครับที่เราหาสมบัติได้ก็จะมีลวดเชื่อมนะครับพุกแล้วก็กำมังถ้วยหนึ่ง ปลากระป๋องเราเจอแล้ว นะครับโอเค ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับตอนนี้เราได้จุดประสงค์เราแล้ว คือปลากระป๋องนะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ เฮ้ยปลากระป๋องว่ะ
ยำเลยพี่ยำ
เออ
ยำปลากระป๋อง